ชื่อนางอุไรสิงห์สุวรรณนะคะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ อาชีพทำงานในโรงงานค่ะ มีค่ะ โรคหอบหืดค่ะ เป็นมานานแล้วนะคะ ก็ สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ ที่มันเป็นมา มันก็ส่งผลนะคะ เพราะว่าคือทำงานโรงงานมันบางครั้งมันก็เป็นงานที่หนัก แล้วก็งานที่เบามันก็คะเข้ากันไปแต่ละวัน แต่ถ้าวันไหนเจองานเบาก็โอเค แต่ถ้าวันไหนเจองานหนักอ่ะ พี่จะเหนื่อย พี่จะหอบ พี่จะท้อมาก หมอก็บอกว่าเอาไอ้ยาไปลองพ่นดู แล้วก็ลองทานยาตัวนี้ดูก่อน ก็ แล้วก็เอายาที่หมอมาทาน แล้วก็พ่นยา พ่นยาด้วยตัวเอง แต่มันก็ยัง มันก็ต้องยังพ่นยาหนักๆอยู่ค่ะ พอฝนฟ้ามืดฝนตกมาเงี้ย พี่จะมีอาการหนาว แล้วพี่ก็จะหอบขึ้นนะคะ พอดีเพื่อนข้างบ้านเขาทานอยู่ค่ะ แต่เขาก็มาเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วค่ะ แต่คือพี่อ่ะเป็นคนเชื่อคนยาก พี่ก็เลยไม่ได้เอามาทดลอง และทีนี้พอมาพักหลังๆ คือพี่ไปหาสมุนไพรมาหลายตัว พี่ก็เลยไม่มีอะไรจะทดลองแล้ว พอเพื่อนแนะนำมาอีกที พี่ก็เลยรู้จักสมุนไพรโพชง พี่ก็เลยมาทดลอง พอมาทดลองแรกๆ พี่ก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น เพราะว่าพี่ก็ทานไปแล้วก็พ่นยาไปควบคู่กันไป ประมาณสองสัปดาห์แรก พี่ก็ ยังเฉยๆอยู่ พอเข้าสัปดาห์ที่สาม พี่ก็เห็นความผิดปกติคือ เออ เฮ้ย แล้วทำไมพี่เหนื่อยน้อยลง แล้วทำไมพี่ ไม่ได้พ่นยาเยอะ เมื่อก่อนพี่พ่นยามาก แต่ตอนที่พี่ทานควบคู่โพชงไปเนี่ย ทำไมอ่ะพี่พ่นยาน้อยลง ตั้งแต่นั้นมาพี่ก็ทานมาเรื่อยๆค่ะ ก็เห็นผลดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ รสชาติเหรอคะ ก็ทานง่ายนะคะ หอมหวานทานง่ายไม่มีหืนนะคะ รสชาติก็โอเคค่ะ ทานง่าย